งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมเกษตรของกลุ่มภาคกลางปริมณฑลวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาจังหวัด เอามา
พบกับสินค้าดี ผลิตภัณฑ์เด่นธุรกิจดัง จากจังหวัดนครปฐมจังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการอาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ส่งตรงจากผู้ผลิตมีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ปทุมธานีบ้านพัฒนาสมุนไพรเจิดสมนยำแหนมข้าวหอมทนทอดปั่นคลิปนิดยาสาคูตน สุขใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณ คันปัญญานันผ้ามัดย้อม บ้านในเย็น แป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศอาพรดีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าวบริษัทนอตเอเชียคอ ปอเรชั่นจำกัดเมง กะสิงโต ร้านโพชีแม่ก่อนไพลินลุงใหม่อร่อยจังบริษัทไฟในแบล็คโฮสวายเนอรีจำกัด ชุนเองใบอ้อยเองอัดโทมาโซกระเป๋าพากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำหัวคาโด นนทนบุรี ซุปเปอร์แฮร์สแล้วยิ้มโฮมุสุขาวดีเสื้อผ้าสำเร็จรูปกาตันเชียบีบีเจมจูรีบาทานบริษัททิพย์หนึ่งที่แกกวนนันบบินติดจุอามาทบีรินกระเป๋าแก บริษัทสัตตำบงชตราบัวแดงสมุนไพรไทยจันสมบริษัทโอทอตาซับพลายจำกัด สมุนไพรภูมันตราออดกรีนฟัด วิสาหกิจชิงชน สมุนไพรแก้รัวภูผาบริษัทตรีซาโปลนจำกัดหจกอีกว่าเดคอนำพัฒเนชรันโปรดักชั่นเซ็นเตอร์ขีดติงร้านลันวา สิลดา นครสวรรค์บ้านสวนปันแปงปันศิลาตาตาเจนะชอบเสื้อปากมือเมโมปราณีตาไทยปรุปลุมสติพิการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลมจักสารผักตบชวามินตีนายผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปักสมโอส่วนประวิตรเครื่องสำอางสมุนไพรแพรวาค้อนมอมบ้านดินลุงเหน่งสง่าภาพเขียนใบพิษัทบ้านเพลินฟูดจำกัดผักออบตราไพ่ที่มีกอบใบพลูแม่ผมเองกลุ่มหัดหนังเหมือนฟอนชื่นชุมหันกตัดเหมือนชุมชนลาวกลางบ้านดอนลวงปลากัดดีไซน์พิพัฒน์พองจูเลรี่ก็นองกอนขนมบุรังบารังสสีแม่มอนเคอ
วิสาหกิจชุมชนปลูฟ้าผลิตภัณฑ์ผ้าเกือบอย่างผาราชวกรอุ่นขี้ผึ่งรองเท้าหนังแทนนลองอีหัวยัวน้ำปลาวานสายพินเครื่องหนังชูโรกล่องเมดปลายซาเตียยำปลาทุเซฟสยาบบุงซอสมัดย้อนหาคนเลียชนะ
จังหวัดโตไปกรีตาริสุกรัวเซงสวิตโบลักยังวัดสวนสิตัวไทยที่ลีเทกบโกคาเวดาวโซนิงฟานไซจนหัวเป่าจุมหันลงฟ้าสมุทรและป่าหัวเป่าก้าก้าแผ่นต้นเส้นปดหนักเจ๊เยินบ้านปากเจือกโตสว่างก้าเขาอามมีตรงตั้งคนสร้าง
เคยมิตรจับวันนี้สะดุ้งเถิดในตอนอันนี้เราเป็นคู่อรถอุตสาหกิจชุมชนวักจุรีรามอีไทยป่าป่าสามาโกลิสัสสวยตาสูนจนตั้งตัวดีเป้เอามาดีกรีบัวกุกาสันหัสมมาจัว ผู้ชายใครดงสิเรลดสังกอ เยจับตุกเราจังดาสุขคือขอโพธิสัตว์อย่าลังใครแต่เราจะตั้งต่อไปที่อา ก็เต้าพาการเสสารังยาน ตัวเป่าโป